รีวิวพูลวิลล่าใกล้หาดจอมเทียน หนึ่งร้อยเมตรนะคะ เป็นแนวสไตล์ฮาวายนะคะ บ้านรองรับได้ถึง สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คนนะคะ เสริมได้ ห้าสิบ หกสิบ คนนะคะ เป็นห้าห้องนอน ห้าห้องน้ำนะคะ ใกล้หาดจอมเทียนนะคะ เดินไปสตรีทฟู้ดได้เลยนะคะ ตอนนี้ กำลัง <laughs> ปาร์ตี้หมูกระทะนะคะ <laughs> รีวิวนะคะ รีวิวนะคะ อันนี้จะเป็นมุมแบบ ทานข้าวปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำนะคะ very good very good นะคะ สนุกไหมคะ สนุกค่ะนะคะ อันนี้จะมีสไลเดอร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มีกิจกรรมนอกจากเล่นสระว่ายน้ำปิ้งย่างนะคะ ปาร์ตี้ริมสระแล้วก็มี มุมคาราโอเกะโต๊ะพูลนะคะนี่ จะมีโต๊ะพูลให้เล่นด้วยนะคะ มีมุมคาราโอเกะไฟเทคเพียงแต่ยังไม่ได้เปิดเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณรอบๆห้องนอนห้องนอนนะคะ ว่าเป็นยังไง นะคะ จะบอกว่ารองรับคนได้เยอะมาก นะคะ บ้านกว้างขวางเนื้อที่เกือบไร่เลยนะคะ จอดรถในบ้านได้เป็นสิบคันนะคะ บอกเลย นะคะ นี่ นะเดี๋ยวเรามาดูห้องที่ใหญ่ที่สุดของเรานะคะ จะอยู่ จะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ห้องนี้ก็จะนอนไปเลย นะคะสิบคน นะคะ นอนไปเลยสิบคนแปดเก้าคนนะคะ นี่ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ห้องอื่นกันนะคะ จะมีอยู่สามหลัง นะคะ หลังฝั่งนี้จะเป็นคาราโอเกะ หลังกลางจะมีสามห้องนอน แล้วก็หลังริมสุดจะมีสองห้องนอนนะคะ นี่ นี่อันนี้ก็คือที่จอดรถ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนข้างบนกันนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆ ลมเย็นสบายเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนะคะ นี่เราจะมีศาลาไว้แบบ นั่งชิลรับลมทะเลกัน นะคะ นี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันนะคะ นี่ เราจะมีห้องเตียงเดี่ยว นะคะ อันนี้จะเป็นห้องเตียงเดี่ยวของเรา นะคะ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ นี่อีกห้องหนึ่งก็จะมีสองเตียง นะคะ มีห้องน้ำตรงนี้ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอีกสองห้องนอนที่เหลือ นะคะ คือเป็นบ้านที่รองรับคนได้เยอะมาก แล้วเดินไปทะเลแค่ร้อยเมตรนะคะ ลานนี้สามารถจอดดีๆจอดได้เป็นสิบคัน จอดเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะคะ อยู่จอมเทียนซอยสิบแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่ง นะคะ ข้างล่างนี่คือนอนได้หกคนเลย นะคะ เพราะว่าเตียงใหญ่ นี่ มีที่นอนครบเคิร์ฟเป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ มีห้องน้ำในตัว แอร์ใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เย็นนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู อีกห้องข้างบนที่เหลือ นะคะ สองเตียง นะคะ นอนได้สี่คน นะคะสำหรับครอบครัว นะคะ นี่ ห้องหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ นะคะ เป็นห้องแอร์ นะคะ